ทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ เตรียมชมธนวัฒน์กองกลางทีมชาติไทยดวล โอ เอช แอล ในช่วงเย็นวันนี้ โดยสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่มีคิวลงสนามปรีสั้นพบกับทาง โอ เอช บรูเวนทีมชั้นนำในจูเบแดโปลีกลีกสุดกับทางเบลเยียมที่ประเทศเบลเยียมในวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยเป็นต้นไปโดยเกมปรีสั้นในครั้งนี้มีความสำคัญกับทางธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางทีมชาติไทยเป็นอย่างมากเลยนะจะเป็นต้องพิสูจน์ผลงานเพื่อจะขึ้นไปเล่นกับทางทีมชุดใหญ่เลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลใหม่นี้เนื่องโดยเจ้ากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมีอายุเริ่มเกินโควต้าทีมชุดอายุสามปีเลสเตอร์ซิตี้กันแล้วสำหรับทางเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนั้นเป็นแกนหลักให้กับทางทีมชาติไทยทั้งชุดอายุสามปีและก็ทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้กันอีกด้วยนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ ทางการสิบเอ็ดตัวจริงเซเลโซโอซาก้าพบกับทางกัมบะโอซาก้า โดยงานนี้นะผมเวลาเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป เจ้าอินชวัฒน์วีรชาติอีกหนึ่งแข้งทีมชาติไทยทำศึกดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองโอซาก้าพบกับทางกัมบะโอซาก้าที่สนามพานาโซนิกสเตเดียมชูอิตะถ่ายทอดสดทางช่องสยามสปอร์ตโดยชวัฒน์วีรชาติยังไม่มีชื่อกับทางทีมชุดใหญ่เซเลโซโอซาก้าบนเวทีเจลีกเป็นครั้งแรกถึงแม้จะลงทะเบียนรายชื่อเลขที่สองไปแล้วก็ตามทีเป็นว่างานนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ในช่วงเย็นวันนี้นะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ทีมชาติเวียดนามยูสิบเก้าปีเชิญทีมชาติไทยลุยศึกสี่เศร้ากันดีกว่าไหมโดยแฟนบอลนั้นกำลังจะได้เห็น สองทีมยักษ์ใหญ่แห่งอาเซียนพบกันอีกครั้งเมื่อล่าสุดทีมชาติเวียดนามยูสิบเก้าปีส่งคำเชิญทีมชาติไทยชุดยูสิบเก้าปีเข้าร่วมการฟาดแข้งรายการฟุตบอลสี่เศร้าที่ประเทศเวียดนามเดือนสิงหาคมนี้ซึ่งทางสมาคมฟุตบอลกำลังรอคำตอบจากทางซัปปาดอร์บาเลโลกราเซียว่าจะเข้าร่วมการแข่งขันพบกับทางเวียดนามหรือไม่ก่อนจะบินสู่โอมานในครั้งนี้โดยทีมชาติไทยมีภารกิจสำคัญต่อไปในศึก เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์อาเซียนรอบคัดเลือกซึ่งจะเปิดฉากฟาดแข่งกันขึ้นในช่วงเดือนกันยายนซึ่งทีมชาติไทยมีโปรแกรมเอเชียวันที่ สิบสี่ กันยายนพบกับทางอัฟกานิสถานวันที่ สิบหก กันยายนพบฟิลิปปินส์และวันที่ สิบแปด กันยายนพบโอมานเจ้าภาพการแข่งขันในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ไม่รู้ว่าทางทีมชาติไทยนั้นจะลุยศึกสี่เศร้านี้กันไหมนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ของจริงกระมา Kings Cup สองพันยี่สิบสอง รายการวัดกึ๋นมาโน่และก็ทัพช้างศึกชุดใหญ่ โดยแม้ว่าทัพช้างศึกฟุตบอลในไทยลีกไทยนะฮะเริ่มเปิดฉากฟาดแข้งกันในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ทั้งไทยลีกหนึ่งและก็ไทยลีกสองแต่หลังจากนั้นอีกเพียงแค่หนึ่งเดือนโปรแกรมทีมชาติชุดใหญ่เตรียมจะเจอกับบททดสอบของจริงในศึกฟุตบอล Kings Cup สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้โดยโปรแกรมช่วง Kings Cup สองพันยี่สิบสอง จะอยู่ในการแข่งขัน FIFA Day ส่งผลให้ทีมชาติชุดใหญ่ทุกรายการสามารถเดินทางมาร่วมทัพได้ทั้งหมดแล้วไร้ปัญหาการขออนุญาตจากทางต้นสังกัดโดยความสำคัญนอกจากนั้นก็คือการแข่งขันในรายการนี้จะมีการคิดคะแนน FIFA Ranking เมื่อเป็นเช่นนี้ในยุคของมาโน่โปกิ้งเราจะได้เห็นความสำคัญในเกมที่จะต้องเก็บคะแนนกุนซือรายนี้ยังไงก็ต้องเรียกนักเตะชุดนี้สุดนะฮะเข้ามาสู่ทัพช้างศึกชุดใหญ่อาจจะนำมาโดยแข้งในประเทศที่เป็นระดับหัวกะทิทั้งศิวรักษ์เทศสูงเนินธีรทรบุญมาทันพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลสุพนัทเหมือนตามอนทีอัลชอมเบียและอื่นๆอีกมากมายนอกจากนี้นักเตะไทยที่ไปเล่นต่างแดนทั้งลีกในเอเชียและก็ที่แดนประดิษฐ์มีทั้งชนาธิปสงกสินสุภโชคสารชาติชวัฒน์วีรชาติหากไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บแน่นอนว่าทั้งสามคนน่าจะอยู่ในลิสต์รายชื่อแข้งหลักในครั้งนี้ ส่วนในลีกยุโรปนะฮะที่มีแข้งดาวรุ่งฝังตัวอยู่มากมายทั้งทางโจนาธานเข็มดีธนวัฒน์สุงจิตถาวรเบนจามินเจมส์เดวิสรวมถึงแข้งที่แฟนบอลชาวไทยอยากจะเห็นเขาติดทีมชุดใหญ่สักทีอย่างทางนิโคลัสมิเคลสันต่างมีโอกาสด้วยกันทั้งสิ้น อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้หากทางมาโน่อยากได้แข้งคนไหนตัวเขาก็สามารถจิ้มเลือกเอาได้เลยเพราะทุกคนสามารถบินเข้ามาร่วมรายการการแข่งขันได้อย่างแน่นอนอยู่แล้วเนื่องจากทุกลีกในทั่วโลกหลีกทางให้โปรแกรมทีมชาตินั่นเป็นผลดีต่อทั้งตัวนักเตะและก็ทีมงานและแฟนบอลชาวไทยอยู่แล้วโดยชุดนักเตะที่เราจะได้เห็นในช่วงเดือนกันยายนนี้ในศึกฟุตบอล Kings Cup สองพันยี่สิบสอง อาจจะเป็นแข้งดีสุดนะฮะก็เป็นได้ในยุคของมาโน่โปกิ้งหากไม่มีข่าวร้ายเหมือนครั้งก่อนๆที่มีนักเตะกับภารกิจกับสโมสรที่มาไม่ได้บางรายมีอาการบาดเจ็บหรือป่วยติดโควิด สิบเก้า สำหรับการแข่งขันในปีนี้เรายืนยันสนามที่ใช้เป็นเจ้าภาพเนื่องจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยต้องการจัดการแข่งขันที่สนามต่างจังหวัดโดยมีสามแคนดิเดตดังต่อไปนี้เริ่มจากที่จังหวัดสงขลาจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงราย ซึ่งการแข่งขันจะมีทั้งหมดสี่ทีมคาดกันว่าทุกทีมที่ทางไทยจะเชิญมาร่วมในปีนี้จะเป็นทีมที่มีศักยภาพเหนือกว่าไทยทั้งหมดโดยมีให้เลือกมากมายทั้งโซนแอฟริกาคอนคาเคฟเอเชียโอซิเนียและคอนเมโบในครั้งนี้ เนื่องจากปลายปีนี้มีการแข่งขันนะฮะศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนทำให้มีหลายชาติที่ได้ไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายอาจจะตอบรับคำเชิญจากไทยเพราะต้องการจะเตรียมความพร้อมสภาพตัวผู้เล่นเนื่องจากในช่วงจัดการฟุตบอลโลกจะมีเวลาให้แต่ละชาติเตรียมตัวได้ไม่นาน เพราะเป็นช่วงเดียวกับลีกที่กำลังฟาดแข้งเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วแฟนบอลชาวไทยจับตามองได้เลยนะว่าในรายการ Kings Cup ส องพันยี่สิบสอง เราจะได้เห็นศักยภาพที่แท้จริงของทีมชาติของเราว่ายืนตรงจุดไหนของโลกใบนี้เมื่อต้องเจอกับทีมที่ได้สิทธิ์ไปลุยฟุตบอลโลกปลายปีนี้เพราะรายการนี้คือของจริงเช่นเดียวกับมามาโน่ที่นี่เป็นครั้งแรกนะฮะที่พาทัพช้างศึกลงเล่นในรายการนี้พร้อมกับมีตัวผู้เล่นเลือกมากมายแบบที่ตัวเขาแค่เอ่ยปากว่าต้องการจะใครเดือนกันยายนนี้จะได้ตามคำขอหากแข้งรายนั้นพร้อมและไม่ติดภารกิจหรือบาดเจ็บนะ อีกแค่ไม่กี่วันเกมลีกของไทยจะเปิดฉากขึ้นพร้อมกับโปรแกรมทีมชาติที่พวกเรานั้นต่างเฝ้ารอคอยหวังว่าแฟนบอลชาวไทยจะอยากที่จะเห็นลีกในประเทศพัฒนาพร้อมกับผลงานในทีมชาติที่จะหวังว่าสักวันหนึ่งในชีวิตเราจะไปถึงฝั่งฝันฟุตบอลโลกกับเขาบ้างในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บี จี โดดหนุนเป็นสปอนเซอร์คาดอกเสื้อออกฟอร์ดยูไนเต็ดในครั้งนี้ โดยทางบริษัทบางกอกก๊าซจำกัดมหาชนหรือ บี จี หนึ่งในผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์แก้วรายใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียและผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์ครบวงจรร่วมเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับทางสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดในรายการ สองพันยี่สิบสอง โดยข้อตกลงระหว่าง สอง ปีนี้ส่งผลให้โลโก้ของ บี จี จะปรากฏอยู่บนหน้าอกเสื้อแข่งขันของทีมชายชุดใหญ่ทีมหญิงและก็ทีมเยาวชนและเสื้อของแฟนบอลในอนาคตโดยงานที่ทางปวิน ภิรมย์ภักดีประธานเจ้าที่ฝ่ายบริหารกลุ่มบริษัทบางกอกก๊าซได้กล่าวนะว่านี่ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ทาง บี จี และก็ออกฟอร์ดจะได้ดำเนินการร่วมกันเพื่อจะพัฒนาศักยภาพของสโมสรและขับเคลื่อนสโมสรไปสู่ความสำเร็จฐานะผู้สนับสนุนศูนย์ฝึกซ้อมในครั้งนี้และก็สปอนเซอร์ค่าหน้าอกเสื้อแข่งขันนะฮะเรานั้นรู้สึกมีความสุขอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางอันน่าตื่นเต้นในครั้งนี้นอกเหนือจากการสนับสนุนในเชิงพาณิชย์แล้วฐานะที่ทางเรานั้นมีสโมสรฟุตบอล บี จี ยังมีโอกาสที่จะขยายความร่วมมือฐานะพันธมิตรในเชิงฟุตบอลและก็เชิงเทคนิคกันอีกด้วย โดยนายอัลแม็กวินเลียมผู้อำนวยการฝ่ายบริหารของทางออกฟอร์ดได้กล่าวถึงข้อตกลงครั้งนี้นะว่ามันคือเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับสโมสรในการได้แบรนด์ระดับโลกมาปรากฏบนเสื้อของเรากันอีกครั้งนี่ไม่ใช่เพียงแค่การนำชื่อของ บี จี มาอยู่บนเสื้อของเราเท่านั้นแต่ บี จี เองก็ได้มุ่งมั่นในการให้ความช่วยเหลือต่อเราในการพัฒนาศูนย์ฝึกซ้อมให้ก้าวไปอยู่ระดับโลกในครั้งนี้รวมไปถึงการสนับสนุนต่อทีมชายและก็ทีมหญิงและทีมเยาวชนของเรานั้นก็ดำเนินไปในทางเดียวกับแนวคิด One Club สโมสรของเราเองมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับทาง บี จี ปทุมและเราตั้งตารอคอยกับการพัฒนาความสัมพันธ์ของเราไปอีกขั้นในครั้งนี้ที่พร้อมจะเติบโตไปอย่างต่อเนื่องในอนาคตข้างหน้านี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ บี จี ได้รู้เป็นที่รู้จักของแฟนบอลออกฟอร์ด โดยก่อนหน้านี้ บี จี ได้ร่วมเป็นผู้สนับสนุนให้กับทางศูนย์ฝึกซ้อมของสโมสร ก่อนที่ล่าสุดจะสนับสนุนอย่างต่อเนื่องในการเป็นผู้สนับสนุนหลักบนหน้าอกเสื้อแข่งขันในรายการนี้ โดยจะมีการเปิดตัวโลโก้อย่างเป็นทางการในเกมอุ่นเครื่องพบกับทางโคเวนทรีซิตี้ในวันเสาร์ที่ สิบหก กรกฎาคม เวลา ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปตามเวลาของประเทศไทยครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวพระค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ